มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขผ้าแดงหนุ่มใหญ่ดวงเฮงนะคะ แก้บนไอ้ไข่วัดสนามชัย วันที่ 15 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานที่บริเวณวัดสนามชัย ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง พบหนุ่มใหญ่วัย 50 ปี ชาวจังหวัดอยุธยา เดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภไอ้ไข่วัดสนาม พร้อมนำชุดทหารน้ำแดงพร้อมด้วยการจุดประทัดแก้บนไอ้ไข่ ได้เลขปลายประทัด 79 แล้วก็ 083 เตรียมนำไปเสี่ยงดวงในงวดนี้ โดยรูปปั้นไอ้ไข่หรือว่าตาไข่ที่วัดสนามชัยนะคะ ทางพระอาจารย์สมหวังญาณสัมปันโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดสนามชัย ได้นำมวลสารจากกระถางธูปรูปปั้น ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชนำมาหล่อเป็นรูปปั้นไอ้ไข่ตั้งไว้ที่วัดสนามชัยนะคะ ชาวบ้านต่างเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภเสี่ยงดวงกันต่อเนื่องค่ะ ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ